นี่ มื้อนี้เฮามาทุ่งนาครับ มากินก้อยเนื้อ กับลูกอีดมื้อนี้ กับ น้องคมครับ แก้เสื้อครับเพราะว่ามันร้อนกับอากาศเมืองไทยตอนนี้ แต่ว่าคิดฮอดบ้านเกิดดีป่ะ อยู่ต่างประเทศว่ามีหิมะหลายๆป่ะ
อืม ต่อไปก็
นะครับให้ลูกอีดปรุงแก้วครับ มื้อนี้สิก้อยกับจุ โอ้เป็นแซ่บครับหอมมาข้าวคั่วขัวใหม่ๆเด้อ
สู้รถครับ
เว้ยว่าสุดโดดเบิด
นี่อยู่
เนื้อทำไมนะ
นี่อยู่งดขึ้น
เอาไปตากแดดไว้ก่อนน้ำตาลตัวนั้น
กลายเป็นขึ้นรถ
นี่แหละ
น้ำปลาตาน้องใหม่
บอลขึ้น
น้ำปลาตาน้องใหม่
อืม เอาบีลงหมดเลยอิด เพียใส่บ่เพียใส่รถเพิ่นอันนี้อยู่เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดดีอยู่ นี่ครับฝีมือลูกอิดมื้อนี้ ใส่ขี้โพดมานี่ เขาเอิ้นโพดเนาะ แม่นบ่
อืม
โพดนั่นนี่
อีพูดมั้ย
ขี้โพดมันครับนี่โอ้ขี้โพดงัวครับ
ใส่อะไรวะ
ใส่ไป ใส่ไป
ใส่หมดแล้ววะ
บอกแล้วเอาไปใส่ก้อยทำไมล่ะ
ใส่นี้แล้ว
แผ่นเป็นน้ำตรงดวงแล้ว บีเอ้ย
ให้ตุกตุงตุงอะ
เฮ้ยนั่นแล้วได้การเลย
กูว่าตีคิวแต่ดอกเขาเป็นไปมันสิเป็นอยู่นี่ล่ะ ปากก็ได้
นี่ครับใส่บีลงไปแล้วครับผม ใส่ไปนะ ใส่บี เว้ยน้ำปลาใส่อีกเฮ้ย
ดูว่า
หวานแสบละที
เอาไว้
ตายแล้วกล่องกู
ขึ้นมาคน ซอยหอมไปอีกหน่อยหอม
<coughs> ยังไง
พอดี
อืมพอดีป่ะ
พอดีผมแซ่บ
อืม ผมตายเบาเรื่อง
ๆผมตายอะ
ซอยซอยไปนี่มือน้ำลายมันแยกๆแล้วพี่ เออซอยหอมก่อน
ซอยหอมใส่กัน
วันนี้มาหมองเก้าครับวันนี้มาเยี่ยมน้องคมครับ
ครับน้องคมคือเก่าครับ
อ่า
ห่างหายไปโดน
อ่าห่างหายไปโดนเมื่อไหร่มา
บ้านจูน
แต่เจ้าเนี่ย
บ้านจูนแล้วหรอ ตำรวจเนี่ย
อืมทั้งหนวดทั้งเข้า งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
บอกคือ
อ่า ยั่วๆจ้า
เอาแรงแล้วงัดทางงัดเลย
อืมแรงนี่แล้ว
ทำงานไปสมอ
สามโมงแรง
เดี๋ยวก็ได้แล้ว
นี่มาครับผมจะซิม
แม่
เอาเลย ซิมตับ เดี๋ยวเอาสีเลย อืม
กรอบมันบ่ สดดีเลย
อืม ไปที่ อืม
กล่องงานกล่อง
เอาเลยวะ
เล็กสมุนเลย
อืม เป็นไง เอ้ยนี่ครับ มาเบิ้ง เสียกลมกินแล้วบัดนี้ เดี๋ยวยาวไปครับ มีบัง เขาเอิ้นบังยังนี่ บังเศร้าบ่
มาคุ คุก่อน
นี่ได้กี่ใส่กันกันตัวเฮ้ย
คิดคิดคิดว่าเป็นเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวสิบ่คม
กี่ใส่แขนมึงนะ
จบ จบ
จั่ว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  จั่ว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 
ได้พี่ฟินไหมคะ มาไหม ชั่วโมงนึงบอกแต่ว่าจะให้ซื้อพิซซ่าให้สักหน่อยชั่วโมงนึงก็โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้กินพิซซ่าวะ เขาบัดนอกอีกวะ เขาได้กินก้อยเนื้อวะโอจูเนื้อวะ
โอ้ยหำออก หำออกเลยนะ
ห้ามออก
นี่ครับ การซอยต้องซอยถึกยังก็เพิ่น ตามลายมันเนาะ
ตามได้นะ
ถ้าซอยบ่ถึกลายมันสิหยาบเขาวางซั่น
เอาลองซิมกันนะ
ซิมเลยซิมเลยเดี๋ยวครับนี่ครับบรรยากาศครับ เบิ่งบรรยากาศหน้าน้องคมครับ ปลูกผักหวานพ่อบอกคม
อ่า
สองต้น
หวานผม
ซื้อมาเบียร์เท่าไหร่
ใช่ไหม หกถุงร้อยนี่ไง
ว้ยคือถือแท้
น่าจะ
เอาซื้อมาเส้นอีกนี่ข้างนี่
อ่ะพูดอะไร
นี่ครับไปไปเบิ่งผักหวานครับ เขาผักผักหวานนี่เขาต้องปลูกปลูกใส่ต้นตากบครับ อืมซุ้มนี่มันสิเกิดมันสิคู่กันครับซุ้มนี่ ผักหวาน นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกต้นหนึ่ง นี่ โอ้ ใกล้ได้กินแล้วตัวนี้ เก็บยอดได้แล้วนี่
น้ำแตกดิ
เออ เดี๋ยวมันใหญ่กว่านี้ก่อนเก็บ บรรยากาศครับยามแลงครับเป็นจั่งซี้แหละครับพี่น้อง มึงเอารถ อืม
ไฟเสียอะไรปุ๊บ
เออ ถ้าวางเพลิงนี่ที่เร็วกี่หมายเลยนี่ยามนี่ เอาว่าทันเด้อยามนี่
หวาน
โดดแล้วครับบ่ได้เข้ามาก็เลย
เอ๊ะกินของหวาน
เข้ามาเยี่ยมเยี่ยมทีมงานครับผมทาง นาทันครับผมลุงป๊อบอยู่นี่ลุงป๊อบไป ลุงป๊อบไปค้นเขารับจ้างครับตอนนี้
ลักเข่าไปขาย
ไม่ใช่นักเขาไปขาย
ลักเข่าไปขาย เมียมาอยู่กับ
เมียอยู่แล้วเข้าไปขายมาสั่น นี่ครับไปสิลงน้องนี่ละเดี๋ยวสิหาแฮมาตื่นกัน
ลงนะครับ
กินย่างปลา
เอาไป
อืม เดี๋ยวครับเบิ่งกันไปยาวๆครับผมเมื่อนี้เอาจากสองคลิป
ไปไปไป
มามาเลยครับ หอดย่างกินแล้วบัดนี้ <coughs> จุว่าดิเฮาจุอย่างเดียวพี่น้องเบิ่งกันผมเห็นบ่ ปรุงกันยับมึงกันยับมาเอาน้องเขาเลย
โอ้โห โอ้โห โอ้เห็นนี่หรอก
เห็นบ่ ออกไป
ทุกอย่าง
จุมาปรุงกันมา อันนี้ไว้ถ้าใส่ก้อยครับนี่ ซีมังไงเป็นอย่างไหนมึงปรุงซอยไป
โอ้สิไหลเด้อ
โอ้
มา อันนี้เนื้อไว้ถ้าลวกครับ อันนี้มีก้อยมี เอียงออกอีก
จุอันนี้
ก้อย
มีก้อยมีก้อยมีลวก
ก้อย
ก้อยจุอืม
โอ้หลายอย่างเติบ
จุอีกว่าหลายอย่าง
ไม่ตัวเดียว
สองร้อยนี่สามารถเฮ็ดได้หลายอย่างครับ โอ้ร้อยแปดสิบ เสียมึงยำหมด
อย่างแซ่บแล้ว
นี่แหละพัก
อืมมากับอืมนี่ผมกินมาได้ว่าจะก้อยเลย ฮ้อนครับพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ถอด
อืม
เสื้อ เดี๋ยวนะโอเค อ๋อ
โอ้แซ่บ ว่าเครื่องในมัน
เนี่ยมัน
น้ำหยาบ
ยำยาก
น้ำหยาบหยาบ
อื่นรถเลยเนี่ยเราต้องยำอื่น
อ่า
เรียกกู
อืม อืม
อย่างกุ้ง ก็ต้องเอาไรเอาอะไรมาสู้
กับกับเรือ
หน่อยหน่อยที่ผมแบบ
แปลว่าเนี่ย แล้วไอ้นายเดี่ยงอยู่แล้ว ไปกวดปุ๊บเสียหายหรอก
อืมไม่อยากแล้ว
กดหน่อยนิดเดียว
กินยังหอนยังสไตล์แบบได้อยู่
ไปด้านไอ้เย้า
มันมีอ่ะมันปิดแล้ว
ถ้าปีเดียว
ปิดปิดอืม
มันว่าเปิดคือตัว
อืม
อย่างมันหลุด
ภาษาก่อนซ้ำนี่เนาะ มันว่าสั่นได้ทำทางอยู่เลย
เนี่ย
หาที่จะบ่ม
วันเกิดตอนเราก็ซื้อหลายอยู่
อืม ฮะ กินเข้าไปแล้วค่าแคลรถแม่งนี่ เฮ้ยพี่น้องเลยเฮ้ยเป็นสั่น
โอ้ หนาซอยว่างเลย
อืม
ต้อง ใช้เครื่องบด
อืม
แล้ว
เวลามาหา
ก็ยำอื่น
ลุงป๊อบกับน้องคมนี่ จะเป็นคู่ค้ากันนะครับ แล้วลุงป๊อบบังเอิญ
ดักเขาเนี่ยขาย
ไปทำภารกิจเออ
ดักเขาเนี่ยขาย
แล้วก็
ขายเลยเงี้ยเรื่องเลย
ไปรับจ้างครับไปรับจ้าง ไปรับจ้าง
คนที่รักเขาแม่เราขาย
นี่ครับวางแผนกันแล้วอีทว่าจะรักเขาแม่ไปขายแล้วอีทวางแผนแล้ว
หรือรักเขาไม่ไปขาย เดี๋ยวคน ขนาด
มาก็บ่ได้เฮ็ดนำเขา
รักเขาไปขายซิ
อืม
ปัญญาเฮ็ดเมื่อยเลยเด้
จ้ะ
เนาะปัญญาไปขายนะคือขายง่ายเลย
แม่น
อย่างคือตอนนกเนี่ยสิ
ยามไปเฮ็ดบ่ได้ไปเฮ็ดนำเขานั่งเล่นเฉยว่าง
มาสิก้อยบัดนี้
เดี๋ยวก่อยเบิ่งพวกนี้
เออก้อยเบิ่งไปเลย
อ่ะ
เบิ่งก้อยไปน้ำครับ
ว่าขม นะ
ขมบ่
ว่าขมวะ ขมอยู่วะ มาว่าขมนะ
มานี่ละ
ขมบ่อีก
ไม่ข่อย ข่อยว่าขมวะ
มาบ่ก้อยไรบ่ก้อยไร
อันนั้นนี่
บ่ก้อยไร
อืม ส่วนง่ายตัก
เอาไปหมดเลย น้ำก็จะเป็นลายอีน้ำกันเลยห้ามนี่
ส่วนง่ายตักวะ คนเอาไว้อ่ะ มักอะไรก็ได้
บ่ก้อยไรครับก้อยซ้ำนี่ก้อยพออิ่ม ทุกหน่อยสิรวดรวด
ก้อยส่วนเดียว
ใส่เครื่องในในจังหน่อยครับพี่น้อง นี่เด้อ ก้อยเด้อนี่ ก้อยห้าสิบบาทบ้านเฮา
ใส่ด้วย
ก้อยห้าสิบบาทบ้านเฮาเลยเนี่ย เราดู
หลายสิใส่ผักหลายเอา
แล้วเอาให้ลูกใส่เอา เอา ผสมไป นี่ครับให้ลูกใส่
ว่า
เสร็จแล้วว่าพริก
เออใส่พอดีนะเออ โอ้ย เลือดนี่หาไปเลยครับ
กระโดดมันชิมมึง ชิมก่อนนะ ประกาศ
นี่ดิ เลือด คมไอคอน ตะไคร้จากหัวน่ะ
ให้ให้มันได้สุดเนี่ย
เออแม่น
อ๋อ
ของไทยหัว
รถไปซื้อ
เออสู้คนนะ
อ่ะจะรถในอันนั้นเลย
นี่ครับ
เออให้
ปล่อยเลือดได้ไหมเขา เออสุดอะไร เฮ้ยครับยกให้อยู่หน้าจังสิละ
คือเก่า
คือเขา นี่หน้าคือเขาพ่นอยู่ไหนไว้
หืม
พ่นพ่นอยู่ข้างอัน ใส่ใส่น้ำปลาครับ
ใส่ได้เสร็จได้ ใส่หมดแล้ววัน
บอบอตุ้งมองแล้ว พอพอพอ นี่ครับ หยิบปลาตะไคร้ใส่บัด นี่ครับ ก้อยเลือดครับมื้อนี้ เลือดบ่พอเอาขางตัวครับ
เดือดจะของใส่
ก้อยจะหอม ใบกูด เกิดบ่
ไม่พูดไม่ละ
บ่เกิดเกิดว่าท่านใบกูดเกิดว่าท่าน
ไม่ละ เดี๋ยวท่าน ขาดจะไปขูด
รอให้มันเกิดก่อน
อืมนอนเกิดก่อนใส่ตะไคร้ก่อนครับพี่น้อง ใส่ตะไคร้ไว้ก่อน เฮ้ย มึงเห็นซอยหยิกบ่
นี่
ซอยหยิกเฮ้ย
เร็วกันหน่อย
ไปมันโมเมน ซอยหน่อยไหม เอาทางมีดซอยก็ได้
มีดมีดมันบ่เขาเว้ย
นี่เพื่อน
มีดบ่เขา
เก่านะครับ
มีผมตัวให้หมเขา มาปาดมือมึงนะเฮ้ย มันจะหอมใส่ตะไคร้เข้าไปมันจะหอมครับพี่มันสิเป็นอีกรสชาติหนึ่งนะครับมันสิ บ่เข้านะ เออ เนี่ยทั้งเอาทั้งอันนี้มันเลยเพราะว่าเคี้ยวมันดุไหม
กระดาษทรายถู
เออ กระดาษใส่ประตู
มัน
ซอยหน่อยไหม เออซอยยิก พอดีใส่เลือดให้มันแข็งพอดีครับให้เนื้อมันแข็ง นั่นเอง
ไก่ก็เหรอ
เห็นอะไรอยู่เนาะ
เริ่มเย็นแล้ว
เออใครเหี้ย
มาเลยลมมาแล้ว
มวยเมียงตะไคร้เลย
ร้านร้อยเดือดเนี่ยเฮ้ย
ก็มีห่อเหลือ
เอาใส่เลย นี่ครับตะไคร้ใส่แล้ว
ไม่
กินมึน
มัน
เอา เอาเลย
หอมเฮ้ยเฮ้ยหมด
ใส่ห้องไปครับ
เขาไม่กัน
นี่ครับเพิ่มเลือดครับ <coughs> มาได้ไปเขาเลือด เพิ่มเลือดนี่เลย
เว้ยอืม
พี่น้องเลย เอามา
อืมนั่น
นี่ ใส่ละเอาไปอีก
ขาดอะไรเลยฮะ
ขายไปเลย สองเท้าครับมือนี้พี่น้อง
ขาเสื้อ
สองเท้า
หานายก็
อืม
ขาเกี้ย
เอาขึ้นมา พอปะ ขาใช่ครับ
หน่อย อืมหมดนอน
อืม
เต็ม เออ หักเลยสิ
เฮ้ยน้องอิดเต็ม
กินก่อนเลย
อืม สาวแสบตีเฮาได้เฮาบอกให้
บ่เคยกินเลยเนี่ย
อืม
บ่เคยกินครั้งแรก
ทั้งเด็ก ทั้งเด็กโอ้ย
อืม
ครั้งแรก
คืออะไร
แม่นเนาะ
เป็นไง
หักครับ
เป็นไง ให้ กินกับมันตะไคร้ลงไป ว่าอืม
โอ้ แต่ไม่พักเนาะ
อืมอืม
ไม่พักเลย
อืมลอกยามากิน
เพราะว่าหญ้ากินได้เด้หญ้า
เอามาเนี่ย
อันน้อยๆไหม
เอาละมึงเหรอ
ก็แห้งแก้วแล้วเนาะ
เอ๊ะ
เมื่อ
เอามาบ่คือกัน
เมื่อยังกินทัก
ไม่กินผักครับ ยังไงล่ะมึงมือ
อืม
ผมไหมผมผม
นั่นเด้ผักอะไร
ชิมมาแล้ว
เอาเลยเอาเลย
ต้นตะกบอ่ะ
อ๋อชิมมาแล้ว
เอา
เอา
เอาไหมผม
คำสุดท้ายโอ้
สุดยอดครับ
เอาพริกสดใส่เนาะ
กินกินโซนากล้องแล้ว
เนี่ย โอ้
เป็นไง
ย่อยเลือดเลือดย่อย
แซ่บแซ่บแซ่บ
เนี่ย
แซ่บ แซ่บครับ
อืม
โอ้แซ่บว่าแซ่บ
อืม
มองหากล้อง เขาจะสอนไว้
โอ้สุดยอดครับพี่น้อง
มา มา หักเนาะ
อืม ตะไคร้มันตัดเหลี่ยมเด้ ตะไคร้
ข้าวสิ
อืมตะเข้า โอ้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ฮัลโหลคือ
อีไม่กินเขาอีมั้งกัน
โอ้ว่าบุเผ็ดเผ็ดตัวละอีก
อือหือ
โอ้แซ่บ
มามา เกี่ยวกับถ่ายก็ดิ
โอ้
เข่าด้วยนะ
เอาไหม
เนี่ยแสบเข้า เออ
แซ่บแล้ว สุดยอด วันนี้ยังล้วน
นี่วะวันหน่อย หักเลยสิ
โอ้เผ็ดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ดีดี บรรยากาศมันนี่
เอ้า เราต้องมาปิดโอ้ย เพิ่มปิดกล้องแล้ว
ว้าว
อ๋อ เด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
มากินน้ำกันเด้อ
นี่ครับ ครับพอกันไหมครับคลิปต่อไปครับเดี๋ยวน้องคงสิพาเฮ็ดหยังมื้อนี้ก็ รอติดตามคลิปนะครับมี อี พี หนึ่ง อี พี สองครับมื้อนี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ครับ